เสร็จยังจะเฉลยนะเสร็จยังเสร็จยังมีใครไม่สงสัยอะไรยกมือเลยเพราะปีหนึ่งเหมือนกันก็ว่าเลยผิดอะไรก็ว่าได้เลย ก็คือ ตอนแรกก็หา E ก่อนใช่ปะ ซึ่ง E ของแผ่นนี้เป็นเท่าไหร่ ซิกมาส่วน epsilon ศูนย์ใช่ปะ ถามว่าอันนี้มาจากไหนมาจาก Gauss law ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยต้องควรไปสู่จาก Gauss law ได้แต่ Gauss law เนี่ยผมไม่พูดแล้วก็คือขอยกมา ซึ่งเพื่อนๆทำข้อสอบจริงๆอ่ะเพื่อนๆควรจะพูฟไอตัวนี้มาก่อนมาจาก Gauss law เท่ากับ Q ในส่วน epsilon ศูนย์ควรจะพูฟตัวนี้มาก่อนถูกปะ แต่ว่า E แต่ว่าไอตรง ไอค่า E ตั้งแต่0ถึง D1 ถูกปะ D ค่า E มันเป็น E ที่ตำแหน่ง0ถึง D1 ถูกปะ E มันเป็นซิกมาส่วน epsilon 0คูณด้วย KE 1ถูกไหม ถูกไหม แล้ว E ตั้งแต่ D1 ถึง D2 ซิกมาส่วน epsilon 0 KE 2ถูกปะ ก็ทีนี้ก็รวม delta V ก็เป็น ED ถูกปะก็เป็นซิกมา epsilon 0 KE 1คูณกับ D1 ถูกไหม บวกก็คือคิดตรงเนื้อตรงเนื้อนี้ก่อนถูกไหม ก็บวกกับ E ในเนื้อนี้คูณด้วยความยาวของเนื้อของเนื้อนี้ E ในเนื้อนี้คือซิกมาส่วน epsilon 0 KE 2ถูกเปล่าคูณ D 2ถูกป่ะก็ใช้สูตรเดิมอีกแล้ว Q เท่ากับ C delta V เพราะนั้น C เท่ากับ Q ส่วน delta V ถูกไหม ก็คือเอา Q มาหารอีก ซึ่ง Q ก็เป็นอะไร Q เป็นซิกมาคูณกับ A ถูกปะ ถูกไหมซึ่ง Q ก็เป็น ซิกมาคูณกับ A ถูกไหมเพราะว่าซิกมาเป็นความหนาแน่นเชิงพื้นที่ คูณด้วยพื้นที่ก็เป็น Q ถูกปะจับหารกัน C เท่ากับซิกมาคูณ A หารด้วย ถามทำไมใครถามเราไม่มีใช่ปะ C กับซิกมาคูณกับ A หารด้วย จึ๊บจึ๊บ ซิกมา ส่วน epsilon ศูนย์ดึงออกมาได้ D 1ส่วน KE 1บวก D 2ส่วน KE 2ใช่ปะ ซิกมาสามารถตัดกันได้ ฟึบฟึบถูกปะ ถูกไหม ค่านี้สามารถดึงขึ้นไปได้ ฟึบฟึบถูกปะ เหมือนกันเปล่าวะกับเมื่อกี้ ไม่เหมือนนี่สวยเลยนะเนี่ย ก็คือ เหมือนใช่ปะ เหมือนกัน ก็คือนี้ชุบ epsilon 0 A ก็คืออะไร D 1 K E 2บวก D 2 K E 1คูณกับ K E 1 E K E 1 K E 2ข้างบนใช่ปะนี่ไม่งงใช่ปะ ไม่งงใช่ปะก็แค่จัดรูปจากนี้ไปนี้เองใช่ปะไม่งงใช่ปะ งงไหม ไม่งงใช่ปะ จะเห็นว่าสูตร C เป็นอย่างนี้ถูกปะ ซึ่งมันเป็นสูตรเดียว ซึ่งมันเป็นสูตรเดียวกับสูตรนี้ถูกปะ ถูกปะ ถูกไหมซึ่งเป็นสูตรเดียวกับสูตรนี้ถูกปะ ที่ผมพูดให้ฟังมานี้ผมจะบอกว่า สมมุติว่านี่กระดาษอยู่ไหนเอ่ย ชึบ เนื่องจากตรงเมื่อกี้มันตรงเมื่อกี้มันเท่าถูกปะ ก็คือว่าสมมุติว่ามีอย่างนี้ สมมติว่าเพื่อนๆเห็นอย่างนี้ เห็นเป็นชั้นนี้เป็น D1 D2 อย่างนี้ถูกปะ อันนี้ K1 K K K1 K2 สมมุติ เพื่อนๆจับแยกเลยจับแยกเลยเป็น อย่างนี้เลย จับแยกเลยก็เป็นอันนี้ห่างเป็น D1 นี่ห่างเป็น D2 นี่เป็น K1 K2 ก็ที่ผมพูดเมื่อกี้ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพว่า มันแยกแล้วมันได้คำตอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะแยกหรือเลือกที่จะไม่แยกทางให้ดีควรจะเลือกจะแยกเพราะเลือกจะแยกมันง่ายกว่า ถูกปะก็คือเห็นแบบนี้ปุ๊บ ระยะห่าง D1 D2 แยกปุ๊บไปเลยเป็นตัวเก็บประจุ2ตัวเลย เป็น K1 K1 D1 K2 D2 ไปเลยแล้วสมมติว่าเป็นแบบนี้ล่ะ สมมติเป็นอย่างนี้ล่ะ สมมติว่าเอ้ยไม่ใช่มันก็เหมือนกันดีวะ ลืม แล้วสมมุติว่า เป็นอย่างนี้ สมมุติว่า อันนี้เป็น K1 อันนี้เป็น K2 ถูกปะ แล้วอัน ถูกปะ ซึ่งไอ ตัวนี้ยาว A ถูกไหมถูกไหมตรงนี้ กำหนดโจทย์ว่าเป็นตัวเก็บดูรู้เรื่องเปล่า เป็นตัวเก็บประจุแยก เป็น2ชั้นนี่ K1 K2 มีพื้นที่ A ถูกไหม ซึ่งก็ same same ก็คือว่าสามารถแยก ให้ออกมาได้ แยกเป็น2ตัวได้ ก็คือแยกเป็นอย่างนี้ ได้ถูกปะ แยกออกมาได้โดย A ก็เหลืออะไรถ้าเกิดเราตัดแบ่งครึ่งชุบ ก็เหลือเป็น A ส่วน2ใช่ปะ ถูกไหม เมย์เข้าใจเปล่าเมย์ปลาทองเข้าใจปะ ก็เป็น A ส่วน2ใช่ปะ แต่เป็น A ส่วน2ใช่ปะนี่ก็เป็น K1 เนี่ยเป็น K2 ใช่ปะ สรุปว่าสมมุติว่ามีพื้นที่ A สมมติว่ามันแบ่งครึ่งก็สามารถแยกได้เป็นว่า K1 K2 A ส่วน2 A ส่วน2ถูกปะสมมติว่าต่อในแนวนี้ก็สามารถแยกได้เหมือนกัน ก็คือว่าถ้าเกิดเห็น dielectric เป็นชั้นๆจับแยกแม่งเลยก็จบก็ไม่มีอะไร แต่ว่า แล้วสมมติว่ามันเป็นรูปที่มันดู ซับซ้อนกว่านี้จะเป็นยังไง สมมุติว่า ไม่มีกระดาษแล้วแผ่นใสหมด <laughs> ทำไงดี แผ่นใสหมดแล้วหาของเก่า ก็สมมุติว่า หาแผ่นใสไม่เจอ ใบเล็กๆเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนี่ยสมมติเราแบ่งพื้นที่ขนาด โอเค ก็สมมุติว่าเป็นอย่างเงี้ยสมมติว่าเป็นอย่างงี้ อะไรอะไร อะไรอะอะไรคืออะไร อะไรนะ
ที่ไม่ใช้อ่ะอุ้ยไม่ใช้หมดแล้วนะ
เฮ้ยมีอยู่ในกระเป๋าเราในกระเป๋าเรา นี่แฟ้มไอ้แฟ้มถุงแผ่นใสมีที่มันยังไม่ใช้อันนี้เก็บไว้ก่อน มีของอันอื่น ก็คือสมมุติว่าอย่างนี้ แล้วสมมติว่าแบ่งเป็นเนื้อแบ่งเป็นเนื้ออย่างนี้สมมตินะ สมมติว่านี่เป็น K1 K2 K3 อย่างนี้ เพื่อนๆครับผม อ๋อนั้นยกมือหรือหาวใช่ปะ ก็คืออย่างนี้ใช่ปะ โอ้ขอบใจมากเงินขอบใจมากเงิน ไม่ใช่ เงินคือใครวะ เพื่อนๆรู้จัก Silver Group J เปล่า มีใครรู้จัก Silver Group J บ้าง คนที่เขาบอกหล่อสุดในวิศวะรู้จักว่า รู้จัก Silver Group J เปล่า นี่ไงยืนนั่งหน้าคนที่สี่เว้ย Silver Group J เว้ย เชด คนที่สี่โอเคต่อไว้โดนไม่ใช่น้อยนี่เงินไม่โกรธใช่ปะกูเล่นเล่นเว้ย สมมุติว่าเพื่อนๆอย่างงี้ครับสมมติว่าเห็นว่า K1 K2 K3 เห็นอย่างงี้ปุ๊บจับแยกเลยครับ ก็คือแยกเป็นไง อย่างนี้เลยสมมุติว่า นี่พื้นที่เป็น A นะครับสมมุติว่าอันนี้เป็น D1 D2 สมมุติว่าอันนี้เป็น A ส่วน2 A ส่วน2นะครับ จริงๆมันไม่ต้องเป็น A ส่วน2ก็ได้จริงๆเป็น A ส่วน5ถ้าเกิดอันนี้ A ส่วน5อันนี้ก็เป็น 4A ส่วน5ก็ได้ยังไงก็ได้แต่ผมเขียนนั่นเองก็คือเพื่อนๆก็จับแยกเลยก็เป็น ฟึบฟึบแยกเลย ถูกปะเข้าใจปะนี่มันต่อ อนุกรมนี่ต่อขนานจับแยกเป็นอย่างนี้เลยถูกไหม มันกับตัดอะมันกับเอามีดมาตัดชุบชุบ สับสตริงมันสับสตริงออกมา ก็คือ ค่า d1 ถูกไหม ถูกปะก็ซื้อพอเราตัดเราก็ใส่ค่าเหมือนเดิมนี่ก็เป็น d1 ใช่ปะ นี่ก็เป็น d2 ถูกไหม d2 ถูกไหม ตรงนี้ก็เป็น a เต็มเต็มถูกปะเพราะว่าตอนแรกเราตัดอย่างนี้ก่อนฟึบแล้วก็มาตัดเฉียงๆถูกปะแสดงว่าพื้นที่นี้ก็เป็น a เหมือนเดิมถูกปะ แต่ตรงนี้กับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นแค่ a ส่วน2เพราะ